เขาก็ส่งเสริมอาชีพ ส่งเสริมอาชีพครับ เอาผักตบชวามาเนี่ยเอามาถัก เอาเอาต้นสวยๆนะเอาขึ้นมาแล้วมาตัดตัดแล้วก็ฉีกฉีกฉีกแล้วแล้วก็พรมน้ำตากแดดพรมน้ำแล้วมาถักเป็นเปลยวน เป็นเปลเด็กเป็นของชำร่วย เหมือนเป็นโอท็อปเลยครับ เหมือนเป็นโอท็อปครับ เอามาอัดทำใส่ภาชนะ ปลูกผักปลูกผลไม้แต่เดี๋ยวนี้มันหายเงียบไป ไอโอท็อปโอแท็บก็ตายห่าไปหมดแล้ว ไม่มีส่งเสริม ผมไม่รู้ว่าอยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงใดนะครับ ที่จริงมันเป็นปุ๋ยอย่างดีจนมีบางคนเนี่ยเขาเอาผักตบชวาเนี่ยไปหั่นเป็นท่อนๆๆๆตากแห้ง แล้วก็ส่งไปขายต่างประเทศนะครับส่งไปขายญี่ปุ่น ไต้หวันออสเตรเลียให้ให้แมวมันอึให้แมวมันอึฮะมานะครับ นั่นคือสมัยอดีตเขาทำ แต่สมัยปัจจุบันมีเทศบาลกระจายอำนาจการปกครองท้องถิ่นไปสู่เทศบาลไปสู่อบต.มันก็เกี่ยงกันครับ เกี่ยงกันแต่รัฐมนตรีธรรมนัสออกมา บอกข้าราชการว่า ถ้าคุณไม่กำจัดผักตบชวาผมจำเป็นต้องย้ายคุณ ตอนนี้ อธิบดีกรมชลประทานอธิบดีกรมเจ้าท่านะครับ ไอ้กรมชลประทานนี่มันอยู่กับกระทรวงเกษตรนะครับไอ้กรมเจ้าท่ามันอยู่กับกระทรวงอะไรก็ไม่รู้ นะครับไอ้กรมเจ้าท่ามันอยู่กระทรวงคมนาคมมั้งครับ นะครับ มันต่างกระทรวงกันตอนนี้มารัฐบาลคุณอนุทินนี่ก็ต้องมาคุยกันนะครับว่าเอ้ยว่าไงไอ้กรมเจ้าท่าบอกผมไม่มีกำลังคน ผมอยู่กระทรวงคมนาคมกำลังคนน้อยนิดนะครับ ไอ้กรมชลประทานเขาก็บอกเอ้ามันไม่เกี่ยวกับผมผมดูแลเขื่อนแม่น้ำลำคลองระบายน้ำมันต้องมาพูดคุยกันครับ ผักตบชวา หรือไม่อย่างนั้นก็มอบอำนาจให้กับ นายอำเภอไปเลย นะครับมอบอำนาจให้กับนายอำเภอไปเลยนะครับเอางบประมาณไปแต่ประกาศนะครับ ประกาศเลยว่าให้งบ ทำลายผักตบชวาอำเภอนี้เป็นเงินเท่าไหร่จะวางไปตำบลนั้นแม่น้ำนั้นเท่าไหร่ นะครับจะวางไปเท่าไหร่ นะฮะ ไม่นั้นเดี๋ยวเอาไปอมเงินอีกครับเดี๋ยวเอาไป